นี่เราไม่ได้หลงป่าอยู่ใช่ไหม โคตรลึกลับเลยวันนี้นะคะ เราไม่ได้หลงป่า แต่เราจะมาร้านกาแฟที่มีชื่อว่า
ชื่อ
<coughs>
อะไร
อ่านไม่ออกอ่ะแป๊บนึงขยับมาอีก ตามความเข้าใจน่าจะอ่านว่า Emulsifier ป่ะ Emulfar ไม่รู้แหละเดี๋ยวไปถามพี่เขามันอ่านยังไง แต่อันเนี้ยร้าน ต้องจองก่อนเท่านั้น ดูร้านลึกลับเหมือนอ่ยู่กลางป่าใหญ่
ใช จองเป็นช่วงเวลา ให้ดูทางเข้า
เรานัด เฮ้ยแต่สวยอยู่นะไปดูดิถ่ายรูปสวยอยู่นะ
<laughs> อืม
ถ่ายรูปสวยอยู่ไหม
สวยครับ
แต่ว่าเรานัดตอนบ่ายโมงเข้าไปก่อนไหมสั่งอาหารก่อนก็ได้
อืม ก็ได้ เดี๋ยวเข้าไปดูในร้านด้วย โคตรใหญ่อะ
เข้าไปในร้านไหม เข้ายังไงเข้าเลยก็ได้สั่งไว้ก่อน
อืม ลองถามพี่เขาก่อนแล้วกัน
พี่เขาบอกว่ารอสักครู่นะคะก็เลยบอก
ก็คือตรงเวลานั่นเอง
ได้ค่ะเดี๋ยวไปถ่ายรูปเล่นก่อนเราเดินไปถ่ายรูปเล่นตรงนู้นกันอ๋อคิดว่าคงเป็นบ้านเขาแหละแล้วก็ทำพื้นที่ให้เป็นแบบร้านกาแฟเอาเหอะสายต้นไม้มาเหอะ
สายแคคตัสมาได้เลยนะ
ใส่ต้นไม้คือดีใส่กล้วยไม้ด้วยแม่ฮัลโหลแม่
แคคตัสกับเบลใครสวยกว่ากัน ต้องเบลอยู่แล้ว
ทำดีมากต้องทาลิปก่อนไหมอืมเย็นนะเข้ามาข้างในตรงเนี้ยมีความสวนคือภายใน
หลบดีๆก็ได้มั้ง
อ่ะหลบมันจะต้องมี ลองดิหลบดิหลบหลบ
นี่คือ Welcome Drink
เดี๋ยวกันน่ารัก ไม่ใช่แบบเอ๊ะ เอ๊ะ ไม่ใช่อ่ะ น้ำอะไรคะกระเจี๊ยบมีกระเจี๊ยบ
อ่ะ
ไม่ใช่
ไม่มี
เป็นชาแอปเปิลครับ
ชาแอปเปิ้ลกระเจี๊ยบมาตู
อ๋อ เดี๋ยว
เป็นชาแอปเปิ้ลเออหอมดี ไอ้ไปบอกมาตูมไม่ใช่ชาแอปเปิ้ลชิมอร่อยเหมือน เมื่อกี้เราอ่านชื่อร้านว่า
อีมู
Emulsifier ใช่ไหมเมื่อกี้ถามพี่เข้ามาพี่ชื่อร้านอ่านว่าอะไรนะคะขออีกทีนึง
ใช่
Emulsifier ครับ
Emulsifier เราอ่ะจะอ่านสำเนียงไม่ได้
แปลว่าอะไรอะพี่ Emulsifier
Emulsifier เป็น ส่วนใหญ่จะใช้ในพวกอาหารครับก็คือเป็นตัวประสานระหว่าง ของที่ เป็นน้ำมันกับไม่ใช่น้ำมันให้มันผสมกันให้ได้
อื
คอนเซปต์ก็คือแบบใครก็ตามที่อยู่ที่นี่ได้กินกาแฟได้อะไรก็คือร้านเป็นตัวประสานให้คนที่มีความ
ม
ร้าน
แตกต่างกันได้คุยกัน
เอ้า
ดีค่ะ
ได้จูนเข้าหากันได้อย่างเงี้ย
จัดวันหลังเนาะมีเมล็ดกาแฟเยอะด้วยคือถ้าสมมติเราเลือกกาแฟก็เอาเมล็ดเลือกเมล็ดได้อย่างเงี้ยค่ะ
เลือกเองก็ได้ครับ
อ๋อ
เลือกเองก็ได้หรือให้พี่เขาเลือกให้ก็ได้
ใช่
ว่าแบบเมล็ดแบบไหนเหมาะกับแบบไหนอย่างนี้ไง
ใช่แต่พอเราจะดมสักสี่ห้าตัวเราก็จะเลือกไม่ได้แหละ
แล้วก็จะมึน เจ๋งมากร้านเจ๋งเลยชาแอปเปิลอร่อยนะคะเมื่อกี้บอกน้ำมะตูมไม่ใช่
<laughs> Welcome drink
ที่สำคัญมีนี่ บอร์ดเกม มีบอร์ดเกมด้วย ซึ่งเกมเนี้ยดูวิธีเล่นหลายทีแล้วเล่นไม่เป็นเนี่ย
อืม
เกมโรคระบาดเนี่ย
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
แล้วก็มี Seven Wonder แล้วก็มี อ๋ออันนี้เหมือนบ้านเราเลยอีตัวต่อตึ๊ดๆอ่ะ
อืม
เดี๋ยวเราสั่งอาหารไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราชิมอาหารกันแล้วก็เอาง่ายๆก็คือทั้งร้านเนี่ยเป็นของเราจอง เขารับรอบหนึ่งรอบละแบบกี่คนก็ได้หนึ่งคนก็ได้กลุ่มหนึ่งก็ได้มีเด็กอะไรอย่างงี้ก็ได้ก็
รอบ
จะได้ใช้พื้นที่ในร้านแบบ จริงๆมาก
ที่เซอร์ไพรส์ก็คือโรบัสต้าของระนองครับโรบัสต้าของระนองนี่ ไม่เปรี้ยวอย่างที่คนคิด
อื
ครับมีถั่วแน่นอน
ม
blend ให้ก็ได้ครับปางมะโอกับโรบัสต้าก็ได้ครับ
ครับ อืมผสมได้
ได้ครับ
เค็ม เบอร์รี่หน่อยๆ เบอร์รี่หน่อยๆช็อกโกแลตคอลเลอันนี้เป็นปางมะโอที่เขา blend ปางมะโอผสมกับระนอง อืม แต่หอมหอมเลยอะ ดื่มแล้วเกิดอาการเลย
เวอร์มาก
ตื่น แป๊บหนึ่งขอชิม อันนี้เรียกว่าอะไรนะ
ช็อกโกแลตอัลมอนด์
ช็อกโกแลต อัลมอนด์โอเค อืม คนละเรื่องกันเลยนะนี่คนละเรื่องเลยนะ นี่แบบ สายช็อกโกแลตเข้มๆสาวหวาน
นี่ก็ครบเวลาแล้วตอนนี้เราอยู่ในร้านมาจะ2 ชั่วโมงแล้ว
อืมเป็น2 ชั่วโมงแห่งการชิลผ่อนคลายนะ
จริงๆร้านตอบโจทย์มากสำหรับคนที่อยากมาพักผ่อนจริงๆไม่ชอบความวุ่นวายเพราะว่าพี่เขาจะให้จองก่อนเนอะแล้วก็
อืม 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 ใช
จะไม่รับ walk in อันนี้แนะนำเลยนะว่าต้องจองก่อนแต่คือรอบหนึ่งอะจะมากี่คนก็ได้หนึ่งคน
่ มาคนเดียวก็ได้นะ
มาคนเดียวก็ได้พี่เขาก็รับนะคะแต่ว่า เนี่ยแหละจองก่อนก็จะได้สัมผัสบรรยากาศความเป็นส่วนตัวแบบนี้เลย
ถือว่าร้านเป็นของเราเลย
อาหาร ใช่อาหารอร่อยกาแฟก็อร่อย
เครื่องดื่มดี เนาะแล้วก็ นี่แหละทางเข้าแบบอาจจะดู
ลึกลับ <laughs> ไม่จริงๆก็ไม่ยากจริงๆไม่ยาก
ลึกลับ จริง ไม่ยากไม่ยากมีป้ายนำทางมีป้ายนำทางแต่จริงๆเปิด Google Map มาก็เจอ
อืมแล้วร้านก็สดชื่นมาก
ใช่ต้นไม้เยอะ
แบบดีอ่ะดีมีบอร์ดเกมด้วยนะมีบอร์ดเกมด้วยถ้าใครชอบเล่นบอร์ดเกมก็ มาเล่นได้
สงบจนแอบหลับไป15 นาทีได้ประมาณนี้
โอเคแล้วเดี๋ยวยังไง ช่องทางการติดต่อก็ทิ้งไว้ใต้ลิงก์ละกันแต่จริงๆเข้า Facebook เขาก็ได้
อืม
Emulsifier Emulsifier
อืม Emulsifier นะก็ลองมากันดูแนะนำเป็นคาเฟ่ดีๆแถว
ดีเลยปทุมธานี
ปทุมธานีราชพฤกษ์อะไรเงี้ยไม่ไกล ก็
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ